สวัสดีค่ะ พบกับช่องหมูเห่าเครื่องบินค่ะ วันนี้ จะพายากุซ่าไปที่ไหนไม่รู้ ธุระกันดารมากเลยนะคะ ถนนมีแต่ฝุ่นนะคะ ดูต้นไม้ข้างถนนนะคะ โอ้โห แบบฝุ่นแดงกระจายเลย จะพาฉันมาถูกไหมเนี่ย
วันนี้ผมก็ นี่ครับจะพาไปดูสามควายไทยนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ อำเภอศรีรัตนะ พอดีเห็น Facebook ป๋าจวบนะครับรถเกี่ยวสามควายไทยครับเอารถมาส่งที่ ศรีสะเกษครับผมก็เลยอยากตามมาดูนะครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอ บึงไพรหรือเปล่า เราเลี้ยวลงมาจากถนนใหญ่ไม่รู้แผนที่จะพาเราไปไหนนะครับนี่ดูครับลัดป่าไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันที่รถเกี่ยวเลยนะครับถ้าหาเจอนะครับ ถ้าหาไม่เจอ ก็ไม่ได้ดู <laughs> นี่ครับเพื่อนๆผมจะไปถูกไหมเนี่ย โอ้ นี่ครับสวัสดีครับป๋าครับ
ครับ
ป๋าจวบครับวันนี้โอ้มาแบบลงป่าอะไรทะลุป่าเปิดมาหมดเลยป่านี่
จะเป็นอยู่แล้วพัก ลงไปพักเดียวจะหมดแล้ว
<laughs>
กำลังลื่นเลย
ครับวันนี้ป๋ามาส่งรถเกี่ยวนะครับท
<laughs> เออ เต็มร้อยเต็มร้อยตัวนี้
ี่อำเภอศรีรัตนะนะครับศรีสะเกษ โอ้ผมก็ตามมาดูนะครับนี่กำลังลองเลยครับจะหมดแล้วด้วย
ลงได้แป๊บเดียว
โอ้มาแบบ ทะลุป่ามาเลยป่ะ
<laughs> เก่งเก่งมาดู
<laughs> โอ้ นี่ครับตัวนี้เต็มเลยนะครับนี่ ป๋ามาเมื่อคืนมาครับ
มาผมออกจากบ้าน2 ทุ่ม
อ๋อ
เราให้ลูกน้องขึ้นน้ำมาตอนบ่ายเรื่อยๆมาเจอกันแถวไอ้นี่ที่รัตนะ คือมันเละมันเป็นดินแห้งอยู่มั้ง
เดี๋ยวผมไปถ่ายก่อนครับ
เก็บไปขายไปแล้ว
นี่ครับตามมาถ่าย ถึงที่เลยครับ อันนี้เขาลองที่อยู่ประมาณ7 ไร่นะครับวันนี้ เนี่ยรถมาสดๆเลยครับมาถึงเมื่อเช้า น่าจะมาถึงประมาณเกือบเช้านะครับแล้วก็เช้าก็ลองเลยครับ เนี่ยผมก็ได้ตาม มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สามควายไทยครับนี่ตัว ล่าสุดเลยครับเต็มระบบเลยครับคันนี้ เนี่ยที่ผมตามไปดูที่อู่นะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ แล้วก็มาส่งลูกค้าครับเนี่ยได้ลอง สดๆร้อนๆเลยครับ นี่ก็เป็นตัวรุ่นเล็กนะครับของสามควายไทยนะครับ โอ้แต่ว่าเครื่องนี่อัดมาให้แบบ อะไรนะครับอัดมาให้แบบเต็มที่มากเลยครับ ทั้งตัวเดิน10นะครับ แล้วก็ เครื่องก็ใหญ่นะครับ6สูบเลยนะครับ นี่ก็จะตามมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับ โอ้มาเกือบไม่ทันครับนี่เขาเกี่ยวจนจะเสร็จหมดแล้วครับ นี่แต่ก็ทันครับได้ถ่ายอยู่ครับการทำงานของ สามควายไทยครับรุ่นเล็กครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ เครื่องนี้จะนิ่มมากเลยนะครับ สวยมากเลยครับคันนี้ โอ้ ต้องระวังสายไฟครับ สายไฟมันล้มมาครับ โอ้เกือบมาไม่ทันครับ เกือบไม่ได้เห็นเขาการทำงานครับของ สามควายไทยครับ นี่ครับมาทันเขา 2-3 รอบครับ ก็ยังดีครับ อันนี้เจ้าของยังไม่ได้ขับเหรอ
ยังของขับยังอ่ะ
สอนเขาแย้งนี่เขาไว้ลองนะ
อ๋อ
กับตัวนู้น
เนี่ยตาเจ้าของรถครับนี่ อยู่บนรถนะครับ
เอามาทางใจอย่างนี้เหรอ ดูทุกวัน
นี่ครับ
ดูทุกวัน เอาไว้ดูทุกวัน เป็นยังไงลุง
โอ้ยมาดูเขาถ่ายข้าวครับ
ลุงก็ว่าดีแล้วได้เหรอ
นี่ครับป๋าจวบครับ ป๋าจวบมาส่งด้วยตัวเองเลยครับ ลุงสวัสดีครับ
มาสวัสดีอยู่ไสล่ะนี่
อยู่บุรีรัมย์ครับผม
โอ้มาแต่บุรีรัมย์พุ่นมานี่
อยากมาเห็นรถลุง
อ้าวอยู่อำเภอใด
อำเภอกระสัง
อยู่กระสัง
จ้าบุรีรัมย์
อยู่กระสังอยู่กระสังอยู่สุดหมดแล้วบุรีรัมย์
เป็นไงครับ
กัมันเพิ่งลงใหม่เนาะ
ได้ขับมั่งยังนี่
ฮะ
ยังไม่ได้ลองบ่
ยัง
ยัง
ประทับใจไหมตาสวย
สวย
สวย คล่องไหม เกี่ยวดีไหม
หลานเขาเคยใช้รถเขาว่าตู้มันคล่องดีปากตู้คล่องดี เสียงเงียบดีอยู่
ดีดีเขาว่าดี
ปกติบางคันนี่พอเกี่ยวข้าวขึ้นไปหนึ่งตู้มันจะดังเขาอะ
เครื่องก็ได้เครื่องใหญ่ด้วยครับ
อันนี้ลงเกี่ยวตอนไหนคะ
มันยังไม่สุกเดี๋ยวอีก เอาไว้ลองตัวเองบ้าง ไปหัดเอา
เรียบร้อยครับ
ได้ข้าวเยอะนั่นน่ะ
4 ไร่
ได้เยอะอยู่
ไปนี้อีก4 ไร่เพียงนี้ไป ป่ากล้วยนี่4 ไร่นะนี่ นี่ก็4 ไร่
อันนี้ลุงบอกเอาไว้ลองเองครับนี่
ก็4 ไร่
ยังไม่ค่อยสุกดีครับ
ไร่กว่า ไร่หนึ่งงาน ทุกปีได้น้อยกว่าปีนี้
ก็น่าจะเป็นพี่ที่มาจากอูนะครับนี่ มาลองให้ดูครับ
ปีนี้นกกินหมด ไม่ได้ดู
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไอ้ข้าวก็เอาไปแล้วครับ เอาขับไปจอดบ้านเลยครับ
กายนี้99 ผืน เป็น100นี่นกกินหมด เฮ้ยข้าบ้านก่อนกินน้ำเย็นนี่อยู่นี่บ้าน
ไปแล้วครับ โอ้เดินเร็วมากเลยครับ โอ้นี่ครับมาจอดที่บ้านแล้วครับ น่าจะถ่ายข้าวอีกหรือเปล่านะครับ ที่น่าจะแบ่งไปขายนะครับ นี่ก็เก็บไว้ในรถ เอามาตากที่บ้านนะครับ นี่ตอนที่เราไปดูที่อู่นะครับ เขากำลัง เพิ่งเริ่มประกอบกันเลยนะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วครับเอามาส่งที่บ้านลูกค้านะครับ เช็คระบบอีกรอบนะครับก่อนส่งมอบนะครับ FC สามควายไทยครับมาดูกันเยอะแยะเลยครับ อันนี้จะเป็นกระบอกเดียวนะครับ แต่ก็ใหญ่อยู่นะครับกระบอก
นอกจากช่างเสื้อเขียวเลย นี่ถ้าช่างเสื้อเขียวทำได้เขาบอก เอามีปัญหาเรียกร้าน
สดๆร้อนๆเลยครับ ลองครั้งแรกเลยครับนี่
<laughs> ดูเลยเป็นไง
เมื่อกี้ป้าอัดยังไม่ได้อัดเหรอไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ก็คาพื้นมันดันไม่ได้ดินแข็ง
อ๋อ
พื้นดินมันแข็งมันดันได้อีก
อยากแบบเห็นแบบ
วันแรกวอร์มก่อนมันวันแรก
แรง วอร์มก่อนนะครับ
แล้วอีกอย่างมันดินมันแข็ง
ครับ
ก็มันโคก
ดินแข็งจริงเลย
มันไปดันไม่ได้ดันกระแทกมากมีคนนั่งข้างบนอีก <laughs> เจ้าของเขาก็ห่วงเขาก็อยากจะดูระบบก็เลยให้เขาขึ้นไปนั่ง แต่ก็คือประสบความสำเร็จเริ่มสเปคนี้ปรับปรุงจากช่องคันแรกปีที่แล้วมาแล้วมันพลาดแล้ว
อันนี้ใช่ที่ผมไปดูไหมตอนนั้น
ชุดนั้นเลย3 คันนะไปแล้ว1 คันไป สว่างแดนดินคันนั้นยังไม่ได้ลองเมซ่า แล้วก็เนี่ยคันต่อและเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คันของกาฬสินธุ์เข้าวง ตามคันจบชุดนี้ก็เดี๋ยวขึ้นต่ออีก6 คัน
เป็นรุ่นนี้เลยเหรอครับหรือว่ายัง
สเปคก็สเปคมีตัวหนึ่งมีตัวเล็กมีตัวใหญ่ตัวแล้วก็ตัวเล็กซ้ำที่ตัวสเปคกลางนี่กลางนี่ตีเป็นตัวกลางตัวนี้
สเปคเดียวกันเลยใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวกลางนะ
ตัวหนึ่งของคนสารคาม
อ๋อ
ครับแต่ส่วนตัวเล็กนี่มีซ้ำก็ ลูกค้าสุรินทร์นี่จะไปทำสัญญาอีกรายก็6 คันจะขึ้นทีเดียวเลย
อันนี้ถ้าใครจะเอาสเปคนี้ราคาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ก็พิเศษไปตัวนี้จริงๆผมตั้งอยู่มา1.6 ล้าน
1.6 ล้าน
นี่พิเศษให้พ่อต้อยมาเปิดตัว1.5 ล้าน
อ๋อ
เครื่อง HO 7D เลย ให้มันแนะนำลูกค้าให้หน่อยแต่ถ้าเป็นตัวเล็กก็1.3 ล้าน ตัวเล็กก็คือต่างกันที่เครื่องเป็น WO 6E มันก็อยู่ประมาณ200แรงเศษอ่ะ
ครับ ตัวนี้มันเท่าไหร่นะครับนี่
ตัวนี้มันก็245แรงอ่ะ
245อ๋อ เครื่องใหญ่นะครับ
ครับ มอเตอร์ก็ใส่ของไดกิน22ไปเลย แต่อื่นมันก็รวมๆมันถือว่า 90% แล้วตัวนี้จบแล้วเก็บงานนี่ เก็บงานไว้ให้ลูกค้าเขาได้ลงได้เลยไง ตั้งสายพานตั้งระบบอะไรใหม่เดี๋ยวก็จะกลับแล้วมีคิวช่องที่
ฝากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจครับ
ฝากใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ถ้าอยู่โซนนี้ก็มาที่บ้านพ่อต้อยนี่แหละที่บ้านซี่นนงามที่นี่ ที่ลองวันนี้แหละครับ
ครับ
อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษหรือจะผ่านทาง YouTube ของหมูเฮา
โครู้จักอีก
ทางนี้ได้เลยหมูเห่าเครื่องบินเนี่ยได้เลยแล้วก็
ครับ
ทับโซนทางซอไอ้สกลก็ที่สว่างแดนดินก็ติดต่อได้ดูรถได้หมดนะครับ 101ก็มี
ก็จะมี เบอร์โทรครับเบอร์โทรเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใน
เบอร์โทรผมก็
นี้ก็ได้ครับ
089-919-5545
ครับ
นั่นแหละถ้าสนใจก็
นี่ก็คือติดต่อ
ติดต่อได้แต่ตอนนี้คิวมันก็เริ่มเต็มแล้วล่ะครับก็รับอยู่อีก12คันปลายปีนี้ก็จะทำให้แล้วเสร็จแต่ถ้ามีใครสนใจด่วนๆอะไรก็แจ้งความประสงค์มาได้เดี๋ยวทำให้
ครับ
ก็เพิ่มจำนวนสมาชิกผลิตแล้ว
ครับ
ก็มาคุยกันตกลงกันหน้างานได้เลยครับสนใจจริงๆก็เข้ามาได้
ครับ
ครับก็จะเปิดตัวให้ปีหนึ่งปีนี้นะราคาก็ดูการใช้งานเอาละกันถ้ามันประสบผลสำเร็จปีหน้าผมก็
ครับผม
แต่ก็ปรับอยู่แล้วราคานี้มันจะไม่มีกำไร <laughs> ก็คือเปิดตัวก่อนเพราะไม่เคยทำตัวเล็กเพิ่งจะเริ่มทำมาไงทดลองแล้วมันตัวทดลองก็แก้ไขจบแล้วทีนี้ก็เริ่มสเปคนี้ปรับปรุงแล้วมันก็ถือว่าผ่านแล้ว ก็ถ้าใคร สนใจก็ปีนี้ไม่ทันก็เอาไว้ปีหน้ากันอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวทำให้ข้อปรับราคาบ้าง
ครับ เดี๋ยวมาอีกใกล้ๆเดี๋ยวผมก็ตามมาอีกครับ
ลุยดีชอบใจ
ไปเดี๋ยวปีหน้าผมไปเยี่ยมที่อู่ใหม่ครับ
ได้
กลับแล้วครับผม
ครับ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 
สวัสดีครับ นี่ก็บอก control อยู่ครับ
เวลายกมานี่ เวลาปล่อยลงอย่างนี้กดลงกดลงหัวอย่างนี้ ตัวนี้เหวี่ยง ตัวนั้นเหวี่ยงออกไปอย่างนี้เหวี่ยงออก แล้วก็เอาเข้าลงมานี่เอาเข้าคืนแล้วก็หันมา
สวยครับนี่ถ้าพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ครับก็แวะมาดูได้นะครับ ศรีสะเกษนะครับอำเภอศรีรัตนะนะครับ นี่แวะมาดูที่บ้านลุงต้อยได้เลยนะครับอยู่บ้าน บ้านโนนงามนะครับสีโนนงาม โอ้ดูครับนี่สภาพ นี่เราแบบ ทรหดมากเลยนะครับ โอ้วิ่งแบบ ลัดป่ามาเลยนะครับ นี่ ครับแถวนี้จะเป็นแบบดินแดงเลยนะครับถนนเขา โอ้ผมก็แบบ มาหาจนเจอนะครับ นี่ครับมาดูครับ มาดูการทำงานของสามควายไทยนะครับ กีป๋าแกก็บอกว่า ดินแข็งครับก็เลยอัดไม่ได้นะครับ ก็จะซับซ้อนไปก่อน นี่ครับวันนี้เราก็ได้มาดูกันแล้วนะครับนี่โอ้ แบบรถก็สวยนะครับการทำงานก็ โอเคเลยครับคันนี้ นี่ครับผมก็จะต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม ช่องหมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Kini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu.
ดีเจจอม รีมิกซ์